สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนทค่ะ
ไนท์ค่ะ
สดใสเวอร์
<laughs> วันนี้เราจะมาดูช่วงเอเชีย EP 6 6กันแล้ว
6จริงๆก็ทำเกือบทุก EP แหละ แต่ว่ามันลงได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ YouTube จะประทาน
ไปค่ะ เราไม่เสียเวลา
ดูเลยเหรอ ไม่เคยกงไม่เคยเกริ่นอะไรเลยเหรอ
เราอย่ามาเสียเวลาทุกคนรู้ว่าทุกคนมาดูก็คืออยากดูไปพร้อมกันไป
ไม่ได้เราต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรบ้าง ปัญหาก็เยอะตั้งแยะ
ฮะ
ปัญหาก็เยอะตั้งแยะ ปัญหาก็ตั้งเยอะตั้งแยะ
อ่ะไป เอาไง
บอกก่อนเกริ่นด้วย ว่าช่องเนี่ยพูดก็ไม่รู้เรื่อง พูดก็ไม่รู้เรื่อง แต่สาระเนี่ยแต่อยากจะทำ <laughs> ก็ทำไปเนาะ
support กันด้วยนะคะ
ก็ลองดูกันเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์ด่าได้เลยค่ะ <laughs> ต้องบอกให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนคนอื่นได้ปะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะถ้าเราทำตึงตึงตึงเธอจะไปตัดใช่ไหมกดไลค์กดแชร์กด
ได้
Subscribe อ่ะช้าๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาเริ่มดีกว่า เริ่มที่ EP 6 แต่เราไปดู spin off ก่อนเนาะ
มี spin-off ทุกอันเลยเหรอ
ไม่ก็ก่อนขึ้นเขาก็ ต้องแบบว่าเลือกกรุ๊ป
So today we'll be announcing stage one elimination results.
เลือกเพลงไง
Elaine, congratulations, Didi.
อ่ะก็ recap จาก EP ที่แล้ว
Lisa, Hu Yuting, Ron, Yu Krista,
Top 9 ครั้งที่แล้ว
Pai Liu.
ไพริวก็คือได้ที่1ไป
Congratulations to all the 34 trainees who made it to the next round. Are you guys ready for the next stage? Are you guys ready for the next mission?
Yeah!
Then let's see the song options for the second stage.
เพลงอะไรบ้างอ่านทันปะเอาเขา เฉลยแล้วไม่ได้
Do you guys still remember
ก็ครั้งที่แล้วมันเป็นตัวอย่างต่อไปแล้วแบบไม่ทันสักเพลง
your first choice? Okay, the second stage, the performance will be divided into different positions, each position consisting of different songs.
อันนี้คือยังมีครบอยู่เลยนี่นะ
We have
70 คนเหรอ
8 songs in total.
อันนี้ก็แปลว่าก่อน EP 5 ที่เขา eliminate
This time you are free to choose the position you want according to your own preferences.
มันก็จะมีเรื่อง vocal เนาะแล้วก็เป็นเรื่องของการเต้น
Main vocal. But I go dance นะ You go dance?
อยู่โกเดนนะ
Really? เลือกยากพอสมควรเลย
คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยเมื่อกี้
หนูมารายการช่วงเพราะหนูอยากจะ
เขาบอก you go dance แล้วเขาก็
ให้แบบทุกคนได้ยิน
you go dance
เสียงลิซ่าให้มากขึ้น
All right, so let's check out vocal.
เขาคุยกันรู้ เรื่องใช่ไหมเนี่ยแคมนี้เนี่ย
กติกา Stage 2 Position Evaluation การประเมินผลเฉพาะด้าน โดยจะถูกแบ่งออกเป็น 3 Position Position แรก
รวมปู
Vocal
กี่แหละ Fifty Shades นี่ vocal เหรอ เดี๋ยวต้องตัดออกอีก
Let's move on to the next song.
อันนี้ vocal เหรอ
มันนั้นแบบโชว์เลยเนาะเพลง
เพลงนี้มันเป็นเพลงแบบ
เรื่อยๆเนิบๆอะ
เกาหลี
Vocal หมดแล้วเนาะ
Vocal จะมี 3
อยากให้เจสสิก้ายังอยู่
ที่เราได้ยินไปเมื่อกี้แล้วนะครับผม จริงๆมันเป็นคนละภาษากันหมดเลยอย่างที่เห็นลองเลือก choice ดี
So I guess let's
แต่ซูรุปาก้ามัน vocal เหรอ
The first song
เอาอะไรไปโชว์ อีกแล้วมีเพลงแซบอีกแล้ว
อยากเห็นเตี่ยวยี่อยู่ไปเต้นอย่างนี้บ้างเมื่อกี้
นี่ไงให้เขาเลือกดิ ไม่น่ากินโคกเลย ลม หนำย่อต่อหนำบ่ม
So as I mentioned earlier, we will have 8 songs for stage 2, but now we only see 7 songs, right? What position will be the last song? What else do you guys want to try? Musical?
Rap.
Let's take a look at the music clip in this visual position.
และ position สุดท้าย Visual เด็กฝึกจะ
ซิกแซกเพลงโปรดเขา
และสไตล์ที่โดดเด่นของตัวเอง
ที่แอลลี่ปะ
มาให้ได้มากที่สุด
เต้นอย่างเงี้ย
ชิคแชกเชลชิคแชกไม่ได้
ชิดแชท
Class A.
Together นะ
ก้อนนั้นก้อนอะไรกอดกันกลมเลย ดูอันแน่นอน
ดูอันกับใคร
อีลิน
ใช่
ดูอันกอดทุกคน
นี่ไง เสี่ยวยี่อยู่
ยี่อยู่ไปดูอยู่เหรอ
Okay, so now we got the first
เต้นไง
Do you
อยากไปเห็นเพลงนั่นอีกเพลงหนึ่งอะเพลงอะไรที่มันแบบ
Their first
เซ็กซี่เซ็กซี่
Ain't my fault
We are going to make it a little more interesting.
It ain't my fault.
Really? The trainee
ไม่ต้องร้อง
has the highest ranking in the song will automatically become the team leader.
Leader แต่ไม่ใช่ center ใช่ไหม
So congratulations to Pailil, you become the team leader of Ain't My Fault. And Xiao Yu, Linka, and Ying, Eileen,
ยินไปเพลงแหละ
and Yu Yuting. You guys are the team leader. Congratulations.
You move on to number 10 to 19. You go to your
มีสองเพลงที่ top nine ไม่เลือก
of song.
Let's go.
คือคนที่ได้ top nine ก็คือได้เป็น center เลยเหรอ
ไม่เขาบอก leader นะไม่รู้เหมือนกัน
leader คือยังไง
เขาพูดว่า leader รอดู
leader คือไผ่หลิวคนเดียวเนี่ย
คำถามเยอะ ห่วย
ไม่รู้
leader ของแต่ละเพลงสิ
เราได้มาจากไหน
ฮะเอาอีกทีสรุปได้ดูไหมเนี่ยต้องกอใหม่วะเนี่ย
โอเค
เราอยู่ด้วยกันอีกแล้วอ่ะ 안녕 언니
ว่าแล้วเชียวใครจะไปลองซูลูปาก้า
So five of you, first of all, I want to say that
เสร็จนี้ โดนเอาเข้าสู่ลูปาก้าหมดเลยปะเนี่ย
don't feel bad with yourself that you got the lowest rank, because I think this is just
คือซูลูปาก้าก็พอนะ
the beginning. You can change it,
แต่ว่ามันเพลงมัน
and this is your
เฉยๆไม่
แต่เขาจะเอาอะไรไป
last chance.
ได้โชว์อะไรไง
โชว์ใช่ไหมถ้าไปแข่งกับคนอื่นน่าจะ
อืม
เหนื่อยหน่อย
กลัวข้ออื่นฟาดกว่าอีก
ฟาดมากแม่
ยุย
ทำไมอยู่คนเดียวเลยเราอะ
Okay.
สาวจัสมินคือแบบคลองมาแล้วทั้งรายการ
ก็ดีใจที่เพื่อนๆให้ความสนใจกับเพลงนี้มากๆเลยค่ะ
ได้แต่อีกา
All right, guys, as you can see, like for example, Love Me Like You Do, there are more members. So I will be announcing the second rules. The second rule is the team leader has the right to
อ๋อ
ต้องกว่าห้าคน
แต่ละ เพลงละห้าคน ก็คือ leader เป็นคนเลือกจบ
Decide who stay in the song and who leaves.
Oh my god.
อืมแล้วคนแถวยาวนี่คืออย่างตึง
ถามว่าแฟร์ไหมหนูก็รู้สึกว่ามันก็แฟร์แต่อีกมุมหนึ่งก็แอบใจร้ายอยู่เหมือนกันคือหนูเคยอยู่ใน part F มาก่อน
ไม่เห็นแฟร์เลย
ที่อยู่ในจุดที่ได้เป็นคนเลือกคนสุดท้ายมันเป็นเพลงที่เราอาจจะต้องทำในสิ่งที่เราไม่ได้ถนัด
เอาอะไรมาแฟร์อะ เอาอีกแล้วชอบรายการชอบให้คนอื่นเขาตัดสินกันเอง
มันมีหลาย ๆคนที่เขาสู้มาค่ะเพื่อ
อืม
rank นี้ บางคนแบบแฟนคลับแบบโหวตให้เพื่อให้ได้อยู่ในระดับสูง ๆ เพื่อให้คนที่เขารักได้มีสิทธิ์ที่จะเลือกเพลงที่ตัวเองอยากได้ แต่ว่าพอมันเป็นการตัดสินใจของคนคนเดียวที่ต้องเลือกใครออกอะค่ะ หนูแอบรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะโหวตให้ได้เป็น leader
Not yet, not just that. The person who get rejected on their first choice will have to proceed to their second choice right away. And if you get rejected
ของ จริง
on your second choice, you have to go on your third choice. And in the worst case, if you get rejected both on your second choice and third choice, you have to go stand on the side and wait until the end of the arrangement.
เห็นสรุปปากกาแล้วก็
ไม่จริงๆเนี่ยว่าน่าจะเป็น feel แบบ ก็เลือกตามลำดับเอ ที่ยืนมานั่นแหละแล้วใครที่แบบอ่ะท้ายๆเออก็มากองกันที่เพลง
ก็เหมือนของครั้งที่แล้ว เต็มแล้วคือเต็ม
ใช่ไม่ต้องมานั่งเลือกกันแบบนี้ ไม่
สงสัยไม่ดราม่าบ่
ไม่น่า work เลยแบบเนี้ยเนาะไม่งั้นแบบมันจะแอบผิดใจกัน กับ leader ป่ะ ถูกป่ะ
お願いします。
3 minutes.
Okay, you have 4 minutes.
ใจดีเวอร์แถ
ขอสามให้สี่
แถมไปเป็นแม่ค้าไม่ได้ให้แจ็คสัน
But actually, I want to Love Me Like You Do with you.
But I don't want to. We can in the future sing. And outside of CHUANG, we can pick whatever song we want.
เตะตัวเองออก
Okay, I don't want to do Love Me Like You. Okay. I beg you. I'll get on my knees.
Okay.
ได้โปรดเอาฉันออก
Decide in your brain and say it when you, yeah, don't tell us. You don't have to say it.
Your choice.
2 4 6 7เอาออกสองคน
อันนี้เพลงอะไร
Yeah, just what
Love Me Like You Do
Get me out of here.
Okay.
Okay, time is up. Rinka, your decision is.
The first member is Lisa.
Okay.
Yes.
All right.
หนูตกใจมากเพราะว่าหนูไม่คิดว่าเขาจะอยากร่วมงานกับหนูขอบคุณลิซ่ามากเลยค่ะ
แม่เขียว
Second choice is Lisa.
วันนี้แม่เขียวมาทำไมโชคดี
ข้อมือเขียว
ทุกอย่าง
เล็บยังเขียวต่างหูยังเขียว
Last one.
Third choice is
มันซู
Mansu.
โคโค่
Now the rest
โคโค่โหนี่คืออะไร
go to your
ฉันโดนไล่
second choice.
So my first choice originally was Love Me Like You
โคโค่ก็ร้องเพราะไม่ใช่เหรอ
But like when I saw With It, there was something in me that just
จำไม่ได้เพลงที่แล้ว
to do this
Booty Bomb ปะ
Like you have
ไม่ค่อยได้ร้อง
to challenge yourself.
แต่เต้นแน่น
It could possibly determine if I stay here or go.
Okay, now we have Love Me Like You Do is complete.
Let's do it. Make the
เอ๊ะ
All right, Pai Leo.
So sorry.
ไม่น่ามีแล้วบ้างหรอก
Sorry, you guys.
แต่ไม่ยุติธรรม
Or you can say, who do you want to do
หืม
แต่ไม่ยุติธรรม
this song with?
Pick the one you want.
เดี๋ยวรอไปแอบอ่านใน
Didi.
Twitter
Akina.
ตอนนี้ต้องรีบดูเดี๋ยวโดน spoil
因为我觉得自己还是可以拿到我的第一志愿，我可以去到 MFO。 I put my energy,
เฉียวเหยา
more energy
อ่านถูกปะ
in this show.
เฉียวเหยา
And I think I can do it very well and very shining and better than other guys.
เหยาเหยา
Because this is my style, this is my dance.
Yui.
I trust maybe next time I can do it very well and surprise.
ยูอีเต้นเก่งเก็บไว้ก็ดีแต่เราจะไปอยู่
I didn't
ส่วนเสียเยาก็ทำตาม
ไหนอะ เสี่ยวก็เป็นเซ็กซี่ก็เหมาะกับเพลงนี้ออก
ซึ่งเอาจริงๆความแฟร์มันควรเอาตาม rank 5อันดับแรกเพื่อความแฟร์ใช่ไหมคะ
ก็เขามาหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยเนี่ยเขาคนที่ห้าเลยเนี่ย
ก่อนหน้านี้พวกหนูได้มีการซ้อมเพลงก่อนกันแล้ว แล้วซ้อมกับยูอิมาโดยตลอดต่อให้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะได้เพลงนี้หรือเปล่า
เมื่อกี้เขาวิ่งมาด้วยนะ
แต่เขาก็ตั้งใจทำมันอย่างแน่วแน่ตั้งแต่แรกแล้ว
เหมือนเหยาๆก็เล่าให้ฟังว่า เออ พี่ไผ่เขาบอกว่าเหยาๆไม่ได้ไปซ้อมเลย แต่ว่าจริงๆเหยาๆไปซ้อมตลอด มันก็เลยเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าสมมติเขาไปซ้อมไม่ตรงกัน
เนี่ย เราให้เด็กมาตัดสินกันเอง
เหยาไม่ได้อยู่เหรอ
ก็ไม่รู้แล้วว่าอีกคนแบบพยายามแค่ไหน
เหยาโดนเอาออก
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ
ไผ่หลิว
แฟร์ขนาดนั้น
Mama and Xue Xue, please move on to your second pick. Okay, so Ain't My Fault is complete.
In You Were Beautiful,
ดีเด
ช็อต อารมณ์
you can only have five.
้
พี่ไอติมไปต่อเพลงฝ้าย แล้วของหนูก็ไปต่อ Ain't My Fault
สงสัยได้ไปสู่โอซาก้า
ซึ่งเต็มแล้วแล้วหนูก็เดินไป Love Me Like You Do ก็เต็มแล้ว แล้วพอ mentor บอกให้หนูเดินไปยืนรออยู่ที่แบบ waiting point หนูก็แบบหลังจากนี้มันจะต้องทำยังไง
Because we are the first choice. That's all. Okay. I just want these five because
ทำไมทำงี้กับไอรีน่ะ
we are the first choice. So sorry, Sholin. Sorry, Eileen.
Okay.
เตะออกทั้งสองที่
น้องแฝดด้วย
หนูก็เริ่มคิดว่า หรือว่าไม่มีใครอยากได้หนูหรือเปล่า
ไม่คือเด็กอยู่เขาเอา
พอดเขาดีๆได้ไหมขอร้อง
ขอโทษ คือเขาเอาแค่ห้าคนแรกไง
Okay.
เขาเลยว่า ก็ตามแรงลำดับการเลือกเขาเลือกมาแล้ว
น้องเสียความรู้สึก
ก็เข้าใจ
Okay.
Mao and
Eileen.
Eileen move to your next pick.
Next.
ไม่เป็นไร
Next is Six Sack.
รู้สึกดีค่ะ
เต็มอีก
เพราะว่าแบบหนูดูกลุ่มอื่นคือตึงมาก บางคนคือคนที่โดนคิกออกแบบน้ำตาคลอเลยค่ะ แต่หนูไม่จำเป็นต้องเลือกใครเลย
เสียงการ นี่คือของจัสมินจริง
โอเคแล้วคนที่ออกไปให้ไปเป็น mentor แทน
Okay.
แค่นี้คุณก็รู้ผลแพ้ชนะแล้ว
ๆเออ
เมื่อกี้ตักแจ็คแจ็คเป็นไรแจ็คเต้น Summer Dream เหรอ
You go out. Desmond, bye.
เขาเป็น leader เด้อ
Are you guys ready?
Yes, yes, me.
Your first pick.
Yuan Ke, Wang Shunxi, and Kate. Reason why we didn't chose Xiang is because she wants to go to this team.
ยี่
She wants by herself.
เรียกยี่ยี่ได้ไหมจะได้จำง่าย
Okay, Zigzag team, gate closed.
ๆยี่ยี่ที่ตอน
ใครใครย้ายมานะ
So
ยี่ที่ตอน EP 5 ร้องไห้ที่แบบ
leave them with no choice.
อ๋อแงแง
เราเศร้ามากเลยนะแต่เรา หัวเราะเพราะ
You have to come to Surupaga Tabahe.
แบบ เด็กน้อยอ่ะ
คนที่เต็มใจ
ฝึก
ประชดหรือเปล่าสีหน้าคนเต็มใจ
อย่าหลงทางค่ะแต่ละคนคือเขาเป็นคนที่ถูกคิกออกจากกลุ่มค่ะแล้วก็มาอยู่ที่กลุ่มหนูแค่อยู่เฉยๆคนก็เข้ามาหาแหละ
ประชด ว่าอย่าพูดอย่างนี้สิ
ว้า
Okay, so Sulubuga Tapahe is closed.
This is your team.
Amazing.
แมว
Let's move on to stage 2.
เนี่ย อ่ะสรุปกันดีกว่า ดูยูมีใครบ้างคะ
มีเสี่ยวยี่อยู่เอมม่าหวังเคอร์แพนด้าแล้วก็อาซาน ใช่ปะ
เอาตามนั้น <laughs> เพลงต่อไป
อีเอ็นไอฟอก็มีไผ่หลิวดีดี้ชาชาแล้วก็อากินะยูอิ
ยุ้ยน้องชื่อยุ้ย
ยูอิ
น้องยุ้ย <laughs> เพลงต่อไป I wish my mind would shut up จีนล้วนอ้อมีหนินนิน
คนเดียวที่เป็นคนไทย
มีลู่ยูทิงเฉียวหนิงหนินนิน อ่านอันนี้สิ เฉียวเหยา เสี่ยวใช่ไหมอ๋ออันนั้นคือซวนหนิงกับเสี่ยวเหยา
สื่อเหยาหรือเสี่ยวเหยา
แล้วเสี่ยวยี่กับเสี่ยวเหยามันเสี่ยวเดียวกันปะ
คนละเสี่ยวมั้ง
คุณเคยเรียนพินยินมาหรือเปล่าคุณทำไม
เคย มันอ่านว่าสื่อเหยาไม่ใช่เหรอ
สื่อ
สื่อเหยา
เอา F ไป ปะกลางหน้าผาก คนจีนล้วนเลย
มีนิดๆคนเดียวไปที่เป็นคนไทย
มีเน้น อ่ะเพลงฟาด
ปาด
มี
เลย
เลอีแพรววิต้าที่แก้นแล้วก็โคโค่ อ๋อเป็น dance นี่ vocal group มี Love Me Like You Do ที่เป็น4คนที่เหลือเป็น5 คน
และมีอะไรอยู่เธอ
เพลงเกาหลีก็จะมียีน เจ้าหญิงหมิงหมิง
หมิงหมิง
ดูน่าแล้วก็ลิเลน่า Love Me Like You Do มันดู vocal สุดกว่าปะ
ใช่มันไม่ไอสุลปักสุ สุลุปากาตาปาเฮมันไม่ควรเป็นโวโคไงประเด็นอะ เพลงมันเนิบเนิบ
อืม จริงแล้วก็รวมตัวคนที่ถูกเตะออกอุ้ยนี่แต่จริงๆมันไทยล้วนนะมีหมอหมอคนเดียวที่เป็นคนจีน
อืม อืม
อืมส่วน Love Me Like You Do ไม่ต้องพูดถึงก็
ก็สายนั้นเลยสายร้อง
ไม่แน่ใจลิงกะ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
มันกลับไป leader นะ
แต่ไม่ใช่ center ใช่ไหม
เอาไปดู
ก็ งั้นเดี๋ยวไปคลิปต่อไปแล้วกัน แต่ไม่ยาวมาก
ลุย
เอาใหม่ เอาใหม่เอาดีๆ
ตอบไปเลยไม่ได้เหรอเครียด
โกโก้ เป็นคันเลน โกโก้ ไป EP 6.1 กันดีกว่า
ตะเรง